จบแล้ว
จบไปแล้ว
กับ อีพี สี่นะคะ
น่ารัก
อี พี น่ารัก
มาก
ยังเขาเรียกว่าไงคงความน่ารักได้
อม
ๆใช่
เนาะ
เสมอต้นเสมอปลายมาก
ไม่มีตัวร้ายใดๆทั้งนั้น
ใช
จริง
เรื่องนี้
่
เออมีแต่ความ
บอกแหละ
น่ารักมัน
ความน่ารักความรักของ
ความรักของเด็กมัธยม
เออ
เพื่อนการ support ซึ่งกันและกันเออแอบรักเป็นอะไร
การแอบรัก
เออมันเป็นแบบ
ที่วายวาวุ่นที่สุดเออวาวุ่นที่สุดแล้ว
คอน
วาวุ่นเลย
คอนเซปต์คอนเซปต์มัธยมยังคงชัดเจนชีวิตก็แค่นั้นแหละสมัยมัธยมเนาะ
อืมมันก็แค่เนี้ยแหละเนาะ
แอบชอบเพื่อนปรึกษาหารือกันรู้สึกหวั่นไหวในจิตใจตนเองอะไรอย่างเงี้ย
อืมเราจะทำยังไงดีอะ
เอออะไรแบบนั้นซึ่งชอบอย่างที่บอกไปว่าคือพอมันไม่มีตัวร้ายมันก็ดูอย่างความแบบสบายใจ
เออ
อืม
มากๆคือดูแล้วมันแบบน่ารักเอาจริงๆเส้นเรื่องคือมันเดาไม่ยากคือคิดไว้แล้วแหละว่าน่าจะพลิกเป็นแบบชอบเข้าปั้นเดาได้สักเนาะตามที่พูดไปแต่รู้สึกว่าแบบมันยิ่งน่ารักพอรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วมันเหมือนแบบมันได้เรียนรู้ใจตัวเองไปด้วยกันแบบแต่ละ
อืม
character ที่เข้ามามันก็ส่งผลกับความสัมพันธ์เราอะเนาะว่าแบบ
ใช่
เรากำลังสงสัยกับความรู้สึกของตัวเองอย่างเจ้ากองทัพ อี พี เนี้ยเล่นดีมากนะนี่รู้สึกว่าน้องค่อยๆมีการแอบมองมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มอมยิ้มกับการแสดงออกของเจ้าอะตอมอะเริ่มแพ้ทางไปเรื่อยๆโดยที่ตัวเองอะไม่รู้หรอกว่าสิ่งเนี้ยมันคืออะไรเพราะว่าอย่างที่บอกไป
เนาะ กับการ ของอะตอมอะเออ ไม่รู้
เขาจะเรียนรู้เออไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ว่า น้องไม่รู้ไม่เคยชอบใครไม่เคยมีแฟนไม่รู้เลยว่า
สิ่งสิ่งนี้คืออะไร
อะไรแบบนี้มันคืออะไรที่เกิดขึ้นกับตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ยเลยน่ารักมากๆชอบมากเลยอะ
ใช่ จนวันหนึ่งก็จะค่อยๆหลงเธอจนไม่ move on อะแบบ
อืม
หลงจนเงาหัวไม่ขึ้น
มึงเอาจริงนะ ถ้าแบบเจ้ากองทัพกลายเป็นคนคลั่งรักเราตายกันหมด
จริง
เราจะกลับไปเหมือนแฟนผมไง
เอออีกไม่นานแล้ว
ใกล้ละ
ใกล้แล้ว
ใกล้ละ
มึงแค่แบบว่า
ขอเริ่มเอ็นดู
แค่เขามาสบแล้วก็โอ๊ย
ใจเต้น
ชอบมากเลยเอฟเฟกต์หัวใจ
แล้วมึง
ตึกตักตึกตัก
เต้น
เธอจะบอกว่าเวลานั่งรถอะหันไปข้างหน้าอย่าหันไปอย่างนี้
เหรอ
เออ
เราต้องมี trick ใช่ไหม
อันนั้นมีทริคเหรอ
ไม่ใช่ ก็ก็ก็เขาแบบว่าไม่ดูข้างล่างไงเขาดูแบบเธอ
อ่ะ โอ้โห
อ๋อเออเอาคิดไม่ทัน
โดน
อ่ะเขาคนผู้มี
อ๋อ
ขอโทษขอโทษ
ประสบการณ์ให้เขาแชร์
ไม่มีไม่มีประสบการณ์อะไรทางนั้นค่ะ
จบ
แม่เฮียเลย
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยเธอแต่อันนึงต้องยอมรับว่าทุกครั้งที่พันธมิตรยังลบอยู่ด้วยกันอ่ะเป็นอะไรที่แบบ
ไปเรื่อย ใช่ใช่
ปิ๊บปิ๊บ
มัดหมี่คือแบบว่าแบบว่าเป็น supporter ของตัวอะตอมและอะตอมก็คือแบบแบบพยายามปลุกไฟ
ใช่
เป็นเออเป็นคู่เพื่อน
หวังสร้างโลกใหม่ให้กับเออเป็นคู่
ปลุกไฟหวังสร้างโลกใหม่จริง
เออเป็นคู่เพื่อนชายหญิงที่ดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อมากเลย
โคตรน่ารัก
เนาะคือคือเวลาแบบเข้าฉากกันอะมันมันจะไม่มี
น่ารักจริง มีแต่มวล
มันมันมันจะไม่มีความแบบเป็นแบบจิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะแต่มันมีความว่าสองคนนี้คือเพื่อนที่จะช่วยเหลือกันและกันเกื้อกูลกันตัว
negative เลยอะเออ เกื้อกูลกันไป
นุบนิบ
มัดตัวเออนุบนิบมัดหมี่อะตอมคือเป็น
ปิ๊บปิ๊บ
กล้วยหอม
ก้อนเป็นก้อนสองก้อนที่แบบว่า
เหมือนกล้วยหอมจอมซนเลย
ก้อนก้อนอ้วมก้อนนึม
ก้อนวันทั้งสองก้อนอะจริงน่ารักมาก
ปิ๊บปิ๊บแบบนี้อ่ะ ได้ยินเสียงปิ๊บปิ๊บ
แล้ว แล้วคือน้องน้องป่าที่เป็นมัดหมี่คือน่ารัก
โหโคตรน่ารัก
น่ารักมาก
สุด
โอ้ไปหาไปหาเด็กมาได้ยังไงแบบหน้าตาน่ารักมา
โอ้โห เกิดฉ่ำเกิดฉ่ำบอกเลยหน้าตาน่ารักจริงแล้วคือ
กแบบโอ้หน้าตาน่ารักจริง
character น้องอ่ะเป็น character ที่ clean มากคือแบบใน moment ที่คนที่เขาชอบพูดจาไม่ถูกหูเลยรู้สึกว่าตรรกะมึงเพี้ยนๆก็คือสามารถต่อยได้เลยโดยที่แบบไม่ได้เหมือนแบบว่าเฮ้ยคนนี้คือคนที่เรา
อืม
อย่ามาว่าเพื่อนเรานะ
ชอบนะแต่นี่คือพันธมิตรยังลบทำแบบรู้สึกผิดหวังด้วยว่ากูชอบมึงได้ยังไงทำไมมึงถึง
ยังไงเนี่ย
เป็นคนอย่างนี้คิดอย่างนี้ตะกะนี้โดนตบไปเลยตึ้ง
แบบคิดอย่างนี้เสียใจนะอะไรอย่างเงี้ย เออซึ่ง character ของเจ้าฮาวก็คือน่ารักแบบขอโทษนะมาคุยกันอะไรเงี้ยหู scene นั้นแบบ
แต่ดีนะที่เคลียร์จบแบบ
ใช่
น่ารักมาก
คือจริงๆมันแค่นี้คือคนเราอะเวลาแบบเด็กๆกันเนาะมัน
อืมมันก็หุนหันพลันแล่นน่ะ
มันแค่นี้ใช่พอแบบมันได้คุยได้เคลียร์กันจริงๆมันก็แค่นิดเดียวแค่ต้องหันมาคุยกันซึ่งถ้าสมมติว่าเด็กๆมีอีโก้กันอาจจะทำให้คู่นั้นแตกไปเลยก็ได้
มันก็จบอ่ะ ชีวิตไม่ได้ยากอ่ะ
จริง
แต่พอแบบทั้งสองคนเหมือนได้ตกผลึกว่าแบบเฮ้ยเราก็ทำเกินไปอีกคนนึงก็รู้สึกผิดจริงๆเราก็สมควรที่จะโดนแล้วอะไรเงี้ยมันเลยแบบน่ารัก
น่ารักมาก
เออกลายเป็นความน่ารัก
แล้วยิ่งมาแบบว่าแล้วยิ่งแล้วมันยิ่งทำให้ตัวของมัดหมี่เริ่มแบบ
ยิ่ง crazy love ไง
ยิ่ง crazy แหละหืมดูดจะแบบอย่างเงี้ยฉันฉันอย่างเงี้ยแหละไปแล้ว
อยากจะสอน
หมดอย่างเงี้ยเลยออกมาดูดอย่างเงี้ยเลยอะ
เราตัดตัดกล่องเลย
หลัดกล่องอะอย่างเงี้ย
ทุกหยดเก็บกล่องกลับล้าง
ทุกหยดทุกหยดเก็บล้างแล้วก็พับไปสมุดแล้วเขียนว่ากล่องแรกที่เธอซื้อให้เธออย่าอย่าอย่าคิดว่าฉันรู้ว่าพวกเธอก็เคย
เอ
เอ
ทำ
อ
อตัวตัวรถเมย์ตัวรถเมย
เนี่ยคน ต่อรถเมล์
์
ทำหมดเลยสัตว์
อีออฟ
เอออีอ้อมมาทำกูอะเป็นอีอ้วนกูไม่มี
มึงเดินกลับมึงเดินกลับอะไรไหม
กูเดินกูไม่มีกูเดินกลับ
อีนี่อีนี่ อีนี่เดินกลับบ้านก็เลยไม่เดินกลับมานั้น
เดินกลับ
ไม่มี
อ่ะหอหอหออยู่หลังโรงเรียนไม่ต้องนั่ง
หอหลังบ้าน
ไม่มี moment
รถเมล์
ไม่มี
อิสระจบ
ตั๋วหนังต้องมีตั๋วหนัง
เออไม่
รถเมย์ไปมิสุด
จบต้องมีต้องมีเออ
เออหลายเรื่องเรียน
ขำว่ะ
ผ่านมาหมดละ
ขำขำหอหลัง
ผ่านหมดละปัญหาคือหอไม่น่าอยู่หลังโรงเรียนเลย
เออแล้วก็
เออ
อดเลย
มาสายด้วย
เออจริงจริง
ที่กูมาสาย
อีพวกอีพวกบ้านไกลมาสายสุด
อีวันใกล้มาสายสุด
แต่
คนแต่แบบน่ารักโดยรวมน่ารักมาก
น่ารักว่าเอ็นดูสุด
ทุก character เลยแบบเขาเรียกว่าอะไรตัวเสริมพี่นาเองอาจารย์เพื่อนๆน่ารักหมด
ๆเนาะนี่ว่า นี่ว่าเวลาที่แบบว่าแก๊งเพื่อนแบบว่าเขาจับเข้าคู่อย่างเช่นอย่างอย่างตัวสมมติบางทีตัวฮาร์ปกับตัวอาตอมอยู่ด้วยกันนะมันก็มีความน่ารักของเพื่อนบางอย่างที่มันเกิดขึ้นหรือฮาร์ปกับมัดหมี่อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันเลยรู้สึกว่าเวลาเขา
น่ารักเนาะ
cast แบบว่ามาทำแบบเวิร์กช็อปแบบแก๊งเพื่อนอะแล้วมัน
ใช่
เด็กๆน่าจะสนิทกันด้วยเนาะมันก็เลยแบบ
เออ ใช่ใช่
ลื่นไหลมากดูเป็นกลุ่มแก๊งที่แบบหวังดีต่อกันจริงๆแล้วค่อยๆเรียนรู้ความรักไปด้วยกันเพราะทุกคนใหม่มากไม่มีประสบการณ์
จริง
ใช่
เขา
เลยทุกคนก็คือแบบเออเดี๋ยวกูไปถามน้องที่ชอบอ่านนิยายอะไรแบบนี้คือคือแบบน่ารักค่ะมึงคือ
เออ ทุกคนพร้อมที่จะ support
ทุกคนไม่มีอะคิดออกปะทุกคนแบบ
ทุกคนยังไม่รู้
ความรักคืออะไรไม่รู้
คือแบบอะไรแบบดูดูแล้วก็นึกถึงแบบสมัยตอนที่เราอยู่มปลายมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบว่ารักเอยเตยหอมวันวันหนึ่งอย่างเงี้ยเอารูปเธอมาแปะ
อืม จริงแบบ
แล้วก็ลง
crazy love อะเข้าใจปะ
เอ
อย่างเงี้ย
แบบ
อ
แบบเดินปวดฉี่แต่คือห้องน้ำอยู่ทางนี้นะใกล้แต่ไม่ต้องเดินผ่านห้องเธอไง
ใช
หลานท้อง
ก็เลยต้อง
่
เธอ
เลี้ยวไปนู่นนะคะซึ่งแบบไกล
ใช่
อ้อม
มาก
อ๋อ
ทำประจำนะมันน่า
นะ
จริง
รักมากทุกคน
แล้วก็คือแบบว่า ลูกเราอะตัวอะตอมอะก็คือห่างแบบไม่ได้นั่งกับเขาพยายามทำฝืนตัวเองไงทำเป็นเข้มแข็งออกก็
จริง
โถ
แต่ชอบนะที่สุดท้ายซีนเฉลยมันเคลียร์เร็วดี เพราะว่า
เนาะ
มันจริงๆมันก็เริ่มจากความเข้าใจผิดจริงแหละแต่ตอนเนี้ยคือความรู้สึกเขามันจริงแล้วไง
ใช่ใช่ อืม
พอได้พูดมันก็รู้สึกว่าแฟร์ดีว่าหลังจากนี้ก็คือ อย่างน้อยได้บอกความจริงเขาไปจะได้ไม่ต้อง
อืม
ไปเหมือนแบบติดขัดอะไรติดเอออยู่ในหัวเนาะหลังจากนี้ก็แต่เราอะชอบเขาแหละ
แต่ แต่กูขำมากฉากปัดลูกบาสนะมึงยิ่งกว่าพี่ออนอุมาตบจากเส้นสามเมตรในวอลเลย์บอลนะ
เนาะ น่ารัก คู่บี
เหมือนกระโดดเหมือน
คู่บีมาก
อย่างเงี้ยนะปะ
กระ กระโดดมาตั้งแต่ประตู
เออใช่เหมือนเงี้ยแบบ
อีสัส
คือแบบพยายามบล็อกทุกทางไม่ให้เธอชอบกันเพราะว่าทำไมอะฮะเธอชอบเขาค่ะเธอชอบ
โอเค เออเอ้
ที่ชอบตัวแคล
เขา
ย
ร์เนาะเขาเข้ามาแบบเป็นมวลที่ที่ที่ดีมากเลยอะไม่ได้มีความอิจฉาไม่ได้มีอะไรคือแบบดี
ใช่ ไม่เลย
แค่น่ารักมาก
อะแคลร์น่ารัก
คือเดาออกตั้งแต่แรกเลย <laughs> ว่าเขาปั้นแน่เลย กูว่าแล้วคือแบบ
character น่ารักมาก
เออ character น่ารักมากรู้สึกเป็นมวลรวมที่แบบ
เท่อะ
เออ make sense กับกับตัวละครนี้เข้ามาแบบทำให้ทั้งกองทัพและอะตอมรู้ใจตัวเองมากยิ่งขึ้น
อืม
มันต้องมีตัวแปรไง
ใช่
ในอนาคตก็คงมีอีกหลายตัวแปรแหละที่ทำให้แบบสองคนนี้มันแบบอุ๊ยทำไมต้องเป็นเธอล่ะ
อืม
เพราะคนนี้เขาไม่ได้รู้สึกอะไรแต่รู้สึกกับคนนี้
จริง เธอ และยิ่งวีคหน้านะ
อ่ะ
ไม่ต้อง
ฉากค่าย
น่ารักมาก
ฉากค่ายมาแล้ว
มึง
ใช่
กูเกลียดมากแบบมอบลงไป
ฉากค่าย
เป็นที่อะไรอ่ะแบบอีรุ่นพี่ชอบเป็นอย่างเงี้ย
เออ
ฉากค่าย
ร้อน
ฉากฉากค่ายในตำนาน
จริง
คือเวอร์ญี่ปุ่นก็คือน่ารักมากฉากค่ายอ่ะ
จริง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 
ซึ่งเราอยากรู้ว่าอยากรู้ว่าพอแบบว่าพอแบบเราเรามาทำมาเออ
ถูกปรับมาเป็นของไทยอ่ะแล้วมันจะน่ารักแบบไหน
เออ
เกลียดต้องให้ผูกเขาคอเลย
เสือ
ให้เขาคออะ
เมื่อไหร่ที่นั่นน่าพูดถึงเรื่องญี่ปุ่นมันก็ขอขอด่าหน่อย
เออ
ไม่ใช่อะไรนะคือขัดใจมากจริงๆนี่ว่าคนดูแล้วจะรู้สึก
เออ
คือนี่รู้สึกว่าจริงๆคือน้องเป็นเด็กน่ารักมากเพราะเราเจอตัวจริงมาหลายครั้งมากก็รู้สึกว่า น้องมีออร่ามากกว่านี้มากมากมากจริงๆแต่แบบด้วยความที่เขาพยายามที่จะแต่งสีให้มันเป็นความญี่ปุ่นเกินทุกคน
ให้มันมูดญี่ปุ่น บางทีมันก็
มันเลยติดอมเขียวอมฟ้าอม
อมเทา
นี่ว่า
เทา
นี่ว่ามันมันเริ่มหนักใน อี พีสองสาม
นั่นน่ะ
ไม่แล้วมันพอ
อ่ะเพราะว่านี่ว่าหนึ่งมันยังไม่ยังมันยังไม่ขนาดนี้นะ
นั่นดิ คือก็รู้สึกบ้างว่าเฮ้ยจริงๆแบบ
มันจะฟุ้งอ่ะคืออีพีหนึ่ง
เอออันเนี้ยมันดูฟุ้งแบบเทาๆอ่ะ
สองมัน มัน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 จะฟุ้งตอนท้ายๆอ่ะแต่ว่าอันเนี้ย
อื ม
แล้วไปเวลายิ่งอยู่กับน้องผู้หญิงอ่ะแล้วคือน้องผู้หญิงเขาจะหน้าตาน่ารักทา
มันดูแบบ
ใช่มันเต็มอ่ะ
ลิปทาแก้มมาแล้ว
อย่างฉากฉากตัวมัดหมี่กับฮาร์ปอ่ะ
หามกับ
โอ้โห
พอก็หันไปหาเจ้าฮาฟคือ
โอ้โหมึง
ฮาฟ ฮาฟหน้าอึบมากเลย
ฮับอมทุกข์อ่ะคือ ไม่แล้วมันเป็นซีนน่ารัก
ใช่
แถมยังเป็นซีนขายของนี่ยังงงว่าแบบเฮ้ยจริงๆคือแนะนำละกันไม่ได้แบบอันนี้นะแต่ว่ามันไม่ต้อง color grade ขนาดนี้แบบหนักมือหนักมากทุกคนคืออาจจะเพราะว่าอยากให้
หนักขนาดนี้
styling มันดูเป็นแบบ
เหมือนอยู่ญี่ปุ
เหมือนญี่ปุ่น
มูญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแต่แบบจริงๆไม่มีความจำเป็นเลยทุกคนเพราะว่าจริงๆคือภาพที่เขามาไฟล์
่น
raw ฉันว่ามันสดใสแน่ๆแต่แบบ
อืม
อันนี้มัน color grade หนักเกินเอาจริงๆนะ เจมินายยังไม่รอด
เนาะน้องเออบางเวลา
บางฉาก
close up ยิ่งแบบโห
มึงซีนโออิชิอันนี้พูดตรงๆว่า มึงแบบน้องหล่อกว่านั้นได้อีกมาก เหมือนสมมติว่าจริงๆหล่อร้อยอะแต่งสีทำให้น้องเหลือห้าสิบฉันว่ามันยมเกินแบบด้วยความแบบ
เออมันยมใช่
มันติดยมอะมันทำให้น้องแบบดูเหมือนแบบ
มันดูเทาๆเนาะ
ดูเทาดูอมทุกข์ทั้งๆที่บทมันแบบโคตรสดใสอะ
เพราะปกติอะ มันจะต้องเป็นแก้วเป็นแสงอะไรแบบเนี้ย
จริงมันต้องเป็นที่โชนที่สดใสแบบสุดจะเบ่งบานอะไรเงี้ย
อืม
ปัญหาคือสี เพราะว่าการแสดงทุกอย่างของน้องคือไม่ได้มีทิฏฐิอะไรเลยลำดับการตัดทุกอย่างดีหมด
ดูเรื่องนี้หมดจริง
เนาะ
จริงมันมีปัญหาที่สีแต่แบบก็ไม่สามารถด่า color grade เขาได้ เพราะว่าไม่รู้ว่าใคร
ๆอืม บีเออว่าสีนี้
เคาะว่าจะเอาสีนี้ ช่วยด้วยเหอะอีกหลาย อี พี ยังมีเวลาแก้ทุกคน เข้าใจว่าสีแก้ยากนะ แต่ว่า ยังมีโอกาสน่าจะต้องลด
อะไรสัก
สักอย่าง sat สีเทาอะ
เออเซตสีเทา
ต้องลด sat สีเทาเพิ่ม brightness something เลยทุกคนมัน contrast แบบ
เพราะว่ามันเหมือนคือเรื่องไม่มีสีเหลืองเลยอ่ะ
มันติดอม sat ที่แบบเป็น sat ที่หม่นอะกูงงมาก
เพราะเรื่องไม่มีสีเหลืองแบบดูแบบยังไงก็ไม่รู้
จริงเจมีไนน์แบบอมข้าวมาก อมเทาแบบฟ้าแล้วก็แบบแปลกๆทุกคนน้องฮาร์ปคือเกือบตายเลย จริงๆทั้งๆที่ฮาร์ปมันโคตรหล่อเลยซีนซีนที่อยู่กับเจ้าโฟตรงระเบียงที่แสงจริงแสงธรรมชาติอะ
เออเออ
oh my god หล่อชวนฝันมาก อย่างเจมีไนน์กับโฟที่อยู่ซีนธรรมชาติบนรถอะ หล่อมาก
เออ
แต่ซีนที่อยู่ในที่มืดแล้วมันต้องใช้แสง
มืดอ่ะ อันนั้นยมยม
อันนั้นยมทุกอัน โอ้ยอยากตายทุกคน ฝาก feedback ด้วยจริงๆ ไม่รู้ว่าทันไหม ทันหน่อยดีไหมนะ <laughs> กี่ อี พี เนี่ย
ลองปรับดูนิดๆหน่อยๆคนรู้ก็รู้สึกแล้ว
ลองปรับ ฉันว่าคนดูรู้สึกคือ
อืม
ลูกค้าให้ผ่านได้ไงวะ กูอยากรู้มาก แต่ดีที่สี product ไม่เพี้ยน แต่สีหน้าน้องอมทุกข์มาก
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่สี product ยังอยู่
ทุกคนมันมันทำให้เราแบบติดขัดนิดนึงจริง ๆ ตอนดูคือมวลรวม story อะมันน่ารักมากเขินจริง อินจริงมากๆ แต่แค่แบบ มันเหมือนขัด mood นิดนิด
นิดเดียวนิดเดียว
นิดนึงนิดนึงอันนี้แบบติเพื่อก่อนนะคะ ไม่ได้แบบ
แต่ต่อว่าอะไร
อะไรเออใช่ เพราะว่าจริงๆก็เป็นแฟนของด้อมคุณหนูและ
ของ ใช่ใช่
แบบเนาะ
เนาะ
คุณพี่กรพรมฉันก็ตามผลงานมาตลอดแต่
คุณเพชรกรพรม
พี่ทำได้ค่ะ
ว่า อันนี้อาจจะแบบนิดนึง จริง ๆ เราต้องแบบ ไม่ต้องไปยึดติดว่าเออเออเออจริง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 
ญี่ปุ่นขนาดนั้น เราไม่ต้องนิฮงขนาดนั้น
มัน มันไม่ต้องนิฮงขนาดนั้นทุกคนคือ styling อะไรก็ปรับเวอร์ชันไทยก็ไทยได้
เออ ใช่
เนาะ
เราก็
เออหวังว่าหวังว่ามันจะดีขึ้นใน
เป็นแก้วเป็นแสงของเราต่อไป
อี พี ต่อๆไปแต่ไม่รู้ทันหรือเปล่าก็ไม่เป็นไรหรอกก็ถือว่าได้พูดออกไปใครฟังก็ไม่รู้ถึงตอนนี้แต่แบบ
เป็นกำลังใจให้
เออนั่นแหละ
ไว้อย่างน้อยเราก็แสดงความคิดเห็นในฐานะแฟนแฟนซีรีส์เนาะ
ใช่เพราะว่าเราติเพื่อก่อไงคือเราติเพราะว่าหวัง
เราก็เออ
หวังด
ดีไงทุกคีนเออ
เราอยากจะให้มูดมันดันขึ้นไปได้มากกว่านี้เนาะนี่เราเราดู
นั่นน่ะสิ เนาะอยากให้มันสดใสชวน
อ่า
ใช่
ฝันกว่านี้ เพราะบทมันแบบ
จริง
มันทำได้เลยอะแฟนตาซีแบบ
ค่อนข้างสดใส ใช่น้องโฟร์เองที่สดใสมากๆก็คือ
ออร่าผู้ชนะ
น่ารัก
มันต้องไปได้อีกอ่ะ
สิบทิศ
ฉากนั้นน่ารักมากที่ไปนั่งจุ๊บปุ๊กอยู่ถังขยะน่ารัก
อืม หูน่ารักจริง
เออเออ
มาก
ถ้าสังเกตก็คือซีนที่อยู่นอกสถานที่ที่มีแสงจริงช่วยรอดหมด
อืม อืมเพราะถังขยะสี
แต่ซีนในห้อง
ถังขยะสีสดมากถังขยะดึงสีไง แต่หน้าน้องกูก็คือแบบ ฮัลโหล
อม อมเทา
สีกางเกงน้องสีถังขยะสีกระโปรงมัดหมี่อะจะเด่นขึ้นมาเลย
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละทุกคน
นะ
มันคือรสแซดเลยอ่ะ
ฝากให้
ต้องรสแซดมาก
น้องเขาบอกว่าให้เราพกสีเหลืองเพื่อนำโชคความรักแต่เราอ่ะในวัยสามสิบปีอ่ะสีเหลืองที่พกคืออันนี้ <laughs> สเปรย์แก้ปวด
ๆเยี่ยมมากจริง
พกอันนี้
มีทุกบ้าน
พกไว้
ต้องบอกว่าของที่มีทุกบ้าน
นี่นะคะ
มึงที่โต๊ะทำงานกูมีจริง แล้วก็มีขวดที่เป็นของญี่ปุ่นทาอย่างเงี้ย
ค่ะมีมีมีนวดอย่างงี้
แอมมิลโยโกโยโกะ นี่
สีเหลืองค่ะ
แย่
ฉีด
เขา
มาก
ไปเลย
คนอื่นเขาเขาพกโออิชิวัยวัยรุ่นวัยรักเขาพกโออิชิวัยสามสิบพกสเปรย์
ขวดโออิชิ จบ
นี่เพอร์สกินดอคลาสสิกเหมือนกันเหมือนเลย
แก้ปวด สี
เออ welcome นะคะเด็กๆสามสิบเจอกัน
เออ เจอกันนะคะ
จริง
พี่เพอร์สกินดอรออยู่
เออ
แต่สีเหลืองที่เราพกนำโชคความรัก
เพอร์สกินดอเข้าได้ไหม
แย่มาก
ได
เขาได้อยู่แล
ได้นะค้
้
ว
ะ
เลียไปฉีดไปได้
เออ
เออ หอมด้วยนะคะนี้แนะนำ
ทุกอย่างเข้าได้หมด
จริงค่ะไปฝากไว้นะคะ
ไป เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย